ครับ สวัสดีครับ พี่น้องผู้ติดตามทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาย่างออกกำลังกายคือเก่าครับ อยู่บึงคำศรีครับ นี่ครับ บึงคำศรีครับ บึงคำศรี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เอานะครับ ครับ โอ้ ควาย ควาย เบิ่งควาย ซุมควายเบิ่ง โอ้ เลี้ยงควาย เลี้ยงควายกินหญ้ากินน้ำบริเวณริมบึงคำศรีนะครับ เหมือนกับสมัยโบราณเลยครับนี่ เลี้ยงควายโดยธรรมชาติตามวิถีชีวิตนะครับ ของชาวบ้านชาวอีสานนะครับ หาเบิ่งได้ยากเลยครับเด้อ ครับ วันนี้ก็ 17 นาฬิกา 45 นาทีแล้วนะครับ กินหญ้ากินน้ำแล้วก็สิเข้าคอกแล้วนี่ ควายครับ โอ้ หลายตัวอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 ตัวนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ้นนะ เอ่งเป่งอยู่ โอ้ย อิ่มหญ้าครับ ครับ คือวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ คนอีสานบ้านเฮา อ่ะ เฮาย่างออกกำลังกายเฮา บ่มีเวียกมื้อนี้ เลิกงานแล้ว ยามแลงแล้วเด้ซั่น 17 นาฬิกาแล้ว เลิกงานแล้วก็จักหมาจักคนแล้วมันย่างเทิงย่างเทิงแล่นนะครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายจัก 2 ชั่วโมง ก่อนจะไปอาบน้ำพักผ่อนนะครับ มานี่คือเฮ็ดประจำทุกมื้อนะครับ เฮ็ดทุกมื้อนะครับ เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับ เบิ่งยังนี่ ข้าวเหนียวแจ่วบอง ข้าวเหนียวสองปั้น แจ่วบองหนึ่งถ้วย โอ้ มันก็กินหลายคักเถอะวะ ว่ากันไป กินหลายออกกำลังกายหลาย ร่างกายก็แข็งแรงคือเก่าครับพี่น้อง ครับผม ขนาดแต่หมาก็ออกกำลังกายก็ได้ หมาก็เลยบ่แม่นธรรมดาเด้ เหี่ยวพร้อม เอา ข้าวปั้น ข้าวปั้น เอา บักนี่บักข้าวเหนียวนี่ บักน้อยๆ นี่ บ้านริมบึง ไป ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ โอ้ ปลาบ่อนบ่นอนี่ ปลา เย็นเย็นสบาย โอ้ เกาะกลางน้ำไหม เกาะกลางน้ำ เบิ่ง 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 โอ้ย มันแต่หมาบักข้าวเหนียวเนี่ย เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เอา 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 ไอ้เชี่ย ไป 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 เอา ไป ไป นาน เอา ปาโท ปาโท หมาก็ออกกำลังกายกันเว้ย เห็นคนออกแล่นออกกำลังกายมันก็แล่นกัน หมาก็เด้ เออ มันก็อยากแข็งแรงคือกันเนาะ บัดใดแท้ นี่ครับ ชีวิตของสัตว์ บ่ว่าคน บ่ว่าหมา บ่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สรรพสัตว์นะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับ ต้องออกกำลังกาย ต้องเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ อย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะครับ เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรง ปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ บ่แม่นมีแต่กิน กิน กินนะครับ กินนำต้องออกกำลังกายนำเด้อครับเด้อ พี่น้อง บ่แม่นจ่มดอกครับนี่ นะครับ เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วง เป็นห่วงสุขภาพร่างกายทุกคนนะครับ นะ เดี๋ยวเบิ่งแผนที่นี่ก่อนนี่ อะไรนี่ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี แผนที่บ้านศรีเจริญ หมู่ที่ 11 ตำบลศรีธาตุ อำเภออิหยัง คือว่าอำเภอวังศรีธาตุ เขียนผิดตัวนี้ โอ้ยเนาะ จังหวัดอุดรธานี มีแต่อำเภอวังสามหมอนี่ มีฮอดเขียนผิด เป็นอำเภอวังศรีธาตุเสยตุ๋ยวะ เงือดหลาย สงสัยคนอำเภอวังสามหมอบ่เขียนให้นี่ เอ้ย ฮักนะศรีเจริญ เออ อ่ะ ครับ เดินออกกำลังกายชิวๆ ครับ ไลฟ์สไตล์ตามสไตล์นะครับ ไทยบ้าน โอ้ ดินสไลด์แล้วพุ้น มึงดู ตื้นเขินเลยเด้ น้ำเลยเด้ ดินสไลด์ลง ต้องมาขุดลอกใหม่ โอ้ย ปลาบ่อนไหม โอ้ย บุยบุยอยู่ โอ้ย เห็นไผเฮ้ย พญานาควะนี่ เฮ้ย พี่น้อง เห็นคือผมบ่ครับ บ่แม่นว่าให้งมงายเด้อครับ แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ ผมซูมให้เบิ่งเลยเด้อครับ อิหยังอยู่ใต้น้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมไปเบิ่งก่อน เริ่มเงียบหายไปละ โอ้ เห็นเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ครับ พอดีจะเข้าเกาะนี่พอดีนะครับเนี่ยเนาะ เกาะกลางน้ำนะครับ นี่ครับ สงสัยจะเข้าเกาะกลางน้ำนี่นะครับ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ พี่น้อง ว่ากันไป ตามสไตล์ เทิงย่าง เทิงเว้า เทิงแล่น เทิงจ่มไปครับ จะฟ้าวรำคาญครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์นำนะครับพี่น้องครับ กดติดตามนะครับ ผมสิไล่ไปจังซี่ล่ะ ตามสไตล์ผมนะครับผม ไป แล่น นั่น แล่น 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 เอา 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 ไป เดินไปไหนมีแต่หมานำ นำหน้าเด้เนี่ยหมาเลย บ่แม่นนำหลัง แล่นออกก่อนคนอีก เอ้ย สองพี่น้องนี่ บักข้าวเหนียวกับบักช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง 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 เอ้ยเนาะ บักช้อปปิ้ง เอาไป ช้อปปิ้ง โอ้ นะครับ หมาซุมนี่กินหัวอาหารนะครับ บ่ได้กินทั่วเที่ยวครับ หมาเว้ย รักสะอาด นั่นออกกำลังกายพร้อม กินแล้วออกกำลังกายยามแลง นำคนเสย ไม่ธรรมดา เห็นคนมาก็มานำ นี่ครับ บึงคำสี สีทอด อ่ะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมถ่ายให้เบิ่งใหม่เอาครับ ถึงแม้นบรรยากาศอาจสิแบบเดิมๆ แต่ว่าความเพิ่มเติมคือ ความแบบเห็นหลากหลายนะครับ อย่างเช่นว่า เทิงมีคน มีงัว มีควาย มีหมู มีหมานะครับ บางเทื่อมาย่างมาเล่นนำหมู่นี่แหละครับ หลากหลายนะครับ ถึงแม้นบรรยากาศก็จะจังซี่แหละครับ บรรยากาศยามแลงก็จะเป็นจังซี่ละ เย็นสบาย แดดอ่อนๆ นะครับ ชิลๆ นะครับ ตามสไตล์บ้านๆ นะครับ นะครับ บ่มีรถพุ่งผ่าน บ่มี มีแต่คนกับสรรพสัตว์นะครับ มาย่างเล่น มาเล่นเล่นนะครับ นะครับ รถลาก็บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าอยู่แถวนอกเด้อครับนี่ แถวรอบนอกของอำเภอศรีธาตุนะครับ พี่น้องคนใดว่างๆ ยามแลงๆ ก็มาออกกำลังกายได้นะครับ สบายๆ นะครับ หรือว่ายามเช้าๆ นะครับ 6 โมงเช้านะครับ บ่เกิน 7 โมงเช้านะครับ มาออกกำลังกายก็ได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ บ่มี PM 2.5 ครับ บรรยากาศบริสุทธิ์ขนาดครับ ศรีธาตุ หายากครับ ทุกมื้อนี้หายากครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ นับมื้อแฮงแต่สิบ่ค่อยมีนะครับ หายาก หายากครับ หายาก หายากขึ้นนับมื้อแล้วครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ สถานการณ์แบบนี้ โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ